เย้สวัสดีทุกคนครับวันนี้นะฮะเดี๋ยวจะพามาดูของดีของมหาชัยผมเชื่อว่าหลายๆคนจะไม่รู้จักนะฮะนั่นก็คือเกี๊ยวปลาทอดทุกคนอันนี้คือของดีท่าฉลอมเลยนะคนมหาชัยจะรู้กันดีทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าเป็นยังไงนะทุกคน นี่ นี่ นี่ทุกคนอันนี้คือการทอดเกี๊ยวปลาท่าฉลอม อ่าจะบอกว่าอันเนี้ย กินตั้งแต่เด็กๆแล้วนะทุกคนอันเนี้ยแต่ว่าตอนเด็กๆจะโดนที่บ้านว่าบ่อยนะฮะเพราะกินไปแล้วไอนะฮะแต่พอโตมาก็เริ่มไม่ว่าแล้วฮะฉะนั้นกินได้ไม่อั้นนะทุกคน <laughs> แล้วขายดีมากนะบอกให้ นี่ พี่เอาวามันหนึ่งกิโลครับ
วันหนึ่งก็อย่างวันก็แล้วแต่เป็นโรงงานนะครับ จะมีอยู่ยี่สิบกว่าต่อวันนะครับ
ยี่สิบกว่าโลต่อวัน
ใช่แต่ว่าหมดไม่หมดอีกเรื่องหนึ่ง
อ๋อน่าจะหมดแหละยี่สิบโลไม่เยอะนะ เกี๊ยวปลาท่าฉลอม รับประกันได้ว่าหลายๆคนไม่เคยกินแน่นอนนะฮะทุกคนเดี๋ยวกัดให้ดูว่ามันกรอบขนาดไหน อือหือ นี่ราดน้ำจิ้มนี่คืออร่อยมากอ่ะบอกเลย อืมอืม อืม อร่อยมาก อืม แบบนี้ยังกินได้เรื่อยๆอ่ะบอกเลย อ่านี่ทุกคนอันนี้คือซื้อซื้อแบบทอดเลยนะมันจะได้ประมาณอย่างนี้นะฮะอันนี้ประมาณสามสิบบาททุกคนได้ประมาณนี้ทุกคน อืมใครอยากมาลองชิมนะต้องมาที่มหาชัยเท่านั้นนะฮะอยู่หน้าโรงเรียนสมุทรสาครบูรณะนะฮะทุกคนคลิปนี้จะมาเท่านี้แหละมาเล็กๆนะฮะเพราะว่าอยาก present เกี๊ยวปลาเฉยนะฮะในฐานะคนมหาชัยก็อยาก present ของดีมหาชัยนะทุกคนโอเคครับแต่ว่าผมสั่งแบบว่าไม่ทอดกลับบ้านด้วยนะฮะสองถุงนะฮะ โอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ไม่ทอดใส่ที่ครับ